ดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับเช้าวันพฤหัสคาบที่ 2 วันนี้นะคะ นักเรียนชั้นป .6 จะเจอกันกับคุณครูเล็กในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรายังคงถึงในเรื่องของ การต่อวงจรไฟฟ้านะคะ ซึ่งการต่อวงจรไฟฟ้านี้นะคะ ก็สามารถแบ่ง ประเภทได้ 2 ประเภทนะคะ เราสามารถที่จะเรียนรู้ว่ามีประเภทอะไรบ้างจากกิจกรรมต่อไปค่ะ ค่ะซึ่งการต่อวงจรไฟฟ้านะคะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบอนุกรมกับแบบขนานนะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้ในกิจกรรมต่อไปนะคะว่าการต่อวงจรแบบอนุกรมกับแบบขนานนี้เขามีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ค่ะซึ่งการต่อวงจรไฟฟ้านี้จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม และการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานนะคะ ซึ่งการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนี้นะคะ เมื่อถอดหลอดไฟหลอดใดหลอดหนึ่งออกนะคะ จะทำให้หลอดไฟที่เหลือนี้ดับทั้งหมดนะคะ แต่ข้อดีของการต่อแบบขนานนะคะ เมื่อถอดหลอดไฟหลอดใดหนึ่งออกนะคะ หลอดที่เหลือก็สามารถยังคงสว่างได้นะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้ในกิจกรรมต่อไปว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นค่ะ ค่ะสำหรับการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ เมื่อหลอดไฟฟ้า 2 หลอดเรียงต่อกันนะคะ ประจุไฟฟ้าจะไหลจากถ่านไฟฉายไปยังหลอด ไฟฟ้าหลอดแรกนะคะ แล้วก็ไปยังหลอดที่ 2 แล้วก็จะกลับมาที่ถ่านไฟฉายอีกทำให้มีกระแสไฟฟ้าเพียง ทิศทางเดียวนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าการต่อ หลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ ดังนั้นเมื่อเรานำหลอดไฟฟ้าออกจากวงจรนี้นะคะ เพียงแค่1หลอดก็จะทำให้วงจรไฟฟ้านี้ดับนะคะ หรือเราเรียกว่าวงจรเปิดนั่นเองนะคะ ส่วนจึงทำให้กระแสไฟฟ้าไม่ครบวงจรนะคะ จึงส่งผลให้นะคะ หลอดไฟฟ้าอีก1หลอดขาดนั่นเองนะคะ หรือว่าอีก1หลอดดับนะคะ ส่วนฝั่งด้านขวามือนะคะ จะเป็นรูปตัวอย่างในการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ในรูปแบบการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานนะคะ ก็คือเมื่อต่อหลอดไฟ 2 หลอดแบบขนานนะคะ ก็จะมีประจุไฟฟ้าไหลได้ 2 ทางด้วยกันนะคะ ทางที่ 1 ประจุไฟฟ้าก็จะไหลจากขั้วบวกของถ่านไฟฉายนะคะ ผ่านไปยังหลอดไฟฟ้าหลอดที่1นะคะ ไปยังขั้วลบของถ่านไฟฉายทำให้มีกระแสไฟฟ้าครบวงจรนะคะ เช่นเดียวกันนะคะกับ ทางที่หลอดที่มีหลอดไฟฟ้าหลอดที่2ก็จะมีกระแสไฟฟ้าครบวงจรเช่นกันนะคะ จึงส่งผลทำให้การต่อวงจรไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้ามากกว่าทิศทางเดียวนะคะ ซึ่งเราเรียกการต่อวงจรไฟฟ้าแบบนี้ว่าแบบขนานนั่นเองนะคะ จึงส่งผลให้นะคะ ถ้าหลอดหนึ่งขาดอีกหลอดหนึ่งจึงไม่ขาดนั่นเองค่ะ ส่วนฝั่งด้านขวามือนะคะ จะเป็นภาพการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้านะคะทั้งสองแบบไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบอนุกรมหรือว่าแบบขนานนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในหน้า 79 ถึงหน้า 81 นะคะ ซึ่ง อย่างเช่นหน้า 79 นะคะ ข้อที่ 1ให้เด็กๆพิจารณานะคะ ภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ โดยเขาจะกำหนดนะคะ รูปภาพมาให้เด็กๆอยู่ทั้ง 3 รูปภาพด้วยกันนะคะ รูปภาพ A B และ C นะคะ แล้วให้เด็กๆตอบคำถามมีอยู่ 3 คำถามด้วยกันนะคะ คำถามที่ 1 การต่อเซลล์ไฟฟ้าในข้อใดนะคะ หลอดไฟจะสว่างนะคะ ซึ่งการต่อเซลล์ไฟฟ้านี้นะคะ จะต้องต่อให้ครบวงจรนะคะ และการ ต่อวงจรไฟฟ้านะคะ กระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกไปหาขั้วลบนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆสังเกตดีๆว่านะคะ รูปภาพ A B และ C ต่อวงจรไฟฟ้าถูกต้องหรือไม่นะคะ ถ้าต่อวงจรไฟฟ้ารูปนั้นนะคะ จะสว่างนะคะ ส่วนข้อ 1.2 การต่อเซลล์ไฟฟ้าในข้อใดหลอดไฟฟ้าสว่างมากที่สุดนะคะ ซึ่งตามหลักการแล้วนะคะ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานนะคะ จะ ทำให้หลอดไฟจะสว่างมากกว่าการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม และเราก็ต้องดู แหล่งกำเนิดไฟฟ้าด้วยนะคะ ส่วน 1.3 การต่อเซลล์ไฟฟ้าในข้อใดเป็นการต่อแบบอนุกรม ตรงนี้ให้เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ ส่วนข้อ 2 ก็พิจารณาแล้วตอบคำถามนะคะ ให้เด็กๆแบ่งแยกให้ได้ว่านะคะ การต่อวงจรไฟฟ้า A และการต่อวงจรไฟฟ้า B นี้เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบใดนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆตอบคำถามข้อที่ 2.1 นะคะ ก็คืออย่างเช่น ถ้าหลอดไฟฟ้าในวงจร A หลอดหนึ่ง ไฟดับจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ และก็ต้องบอกเหตุผลด้วยนะคะ ส่วนข้อ 2.2 ถ้าหลอดไฟฟ้าในวงจร B หลอดหนึ่ง ไฟดับจะเกิดอะไรขึ้น พร้อมกับบอกเหตุผลเหมือนกันค่ะ ส่วนกิจกรรมต่อไปนะคะ ในหน้า 80 นะคะ ก็ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ว่าการต่อวงจรไฟฟ้าแบบ A และแบบ B นี้นะคะ เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบใดนะคะ และก็ให้บอกความเหมือนนะคะว่าการต่อวงจรไฟฟ้าทั้งสองแบบนี้มีลักษณะเหมือนกันอย่างไรค่ะ ส่วนกิจกรรมในหน้าที่ 81 นะคะ ก็คือเขาให้เราสังเกตภาพนะคะ การต่อวงจรไฟฟ้า และให้นักเรียนวาดแผนภาพวงจรไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากภาพฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ของการต่อวงจรไฟฟ้าจะต้องประกอบไปด้วย 1 นะคะ เซลล์ไฟฟ้าหรือแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ 2 สายไฟและ 3 คือหลอดไฟนะคะ ซึ่งให้เด็กๆสังเกตในภาพดูดีๆว่าเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบปิดหรือแบบเปิดนะคะ ถ้าเป็นแบบปิดไฟฟ้าจะสว่าง ถ้าเป็นแบบเปิดไฟฟ้าจะดับนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆทบทวนนะคะ และก็ระบายสีกิจกรรมของตัวเองให้สวยงามด้วยค่ะ สำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนชั้นป.6 วันนี้นะคะ ก็คือเราก็เรียนในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ ซึ่งมีอยู่2แบบด้วยกันนะคะ ก็คือการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะ ถ้าเป็นแบบอนุกรมนี้นะคะ หลอดหนึ่งขาดอีกหลอดหนึ่งจะขาดด้วยนะคะ และก็ถ้าการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนี้นะคะ การต่อ1หลอดนี้จะมีความสว่างมากกว่าการต่อหลอดไฟฟ้าจำนวนหลายหลอดด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานหลอดหนึ่งขาดอีกหลอดหนึ่งไม่ขาดนะคะ และจะมีการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานกี่หลอดก็แล้วแต่นะคะ ความสว่างของแต่ละหลอดก็จะมีความสว่างที่เหมือนกันนั่นเองค่ะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้คุณครูเล็กก็หวังว่าเด็กๆทุกคนนี้นะคะ จะสนุกสนานและได้ความรู้จากการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ และคุณครูเล็กหวังว่าเด็กๆทุกคนนะคะ จะทำกิจกรรมได้อย่างมีความสุขและก็มีความรู้นะคะ และก็ทำชิ้นงานของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ